หมายเลข7ครับ ในโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณกนกศักดิ์ลิขิตไพวันจากบริษัทพิษณุโพสต์มีเดียจำกัดครับได้มอบสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ขออนุญาตนะครับขอเชิญตัวแทนครับจากบริษัทพิษณุโพสต์มีเดียจำกัดครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับมอบรางวัลสายสะพายให้กับหมายเลข7ปายครับกับรางวัลขายเก่งดีเด่นครับ ขอเชิญผู้แทนเลยครับ เป็นรางวัลพิเศษที่ทางกองประกวดนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุนในการประกวดในครั้งนี้มอบให้กับผู้เข้าประกวดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข7ปายอีกครั้งหนึ่งครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้แทนจากบริษัทพิษณุโพสต์มีเดียจำกัดครับ รางวัลต่อไปกันเลยนะครับเป็นรางวัล Best in Evening Gown ครับ รางวัลนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข3ครับครีม กับรางวัล Best in Evening Gown ครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณสกลวัฒน์จากบุญยรักษ์จากร้านเฮย่าพิษณุโลกมอบสายสะพายครับ ขอบคุณคุณบอยจากร้านเฮย่าพิษณุโลกครับ รางวัลต่อไปกันเลยครับเป็นรางวัล Miss Review จัดเต็มครับสำหรับรางวัลนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข6ครับ ในโอกาสนี้ครับขอเชิญผู้แทนจากพิษโลกจัดเต็มครับได้มอบสายสะพายครับ รางวัลนี้นะครับได้แก่หมายเลข6ฟิล์มครับขอเชิญผู้แทนจากพิษโลกจัดเต็มครับได้มอบสายสะพายครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวขอเชิญทางผู้แทนครับได้มอบสายสะพายครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข6ฟิล์มด้วยครับ รางวัลต่อไปเลยนะครับเป็นรางวัล photogenic ครับ รางวัลนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 2ครับเบนซ์ สำหรับรางวัลนี้ครับ photogenic ครับในโอกาสนี้ขอเชิญแพทย์หญิงขวัญชนกอังสุปโชติจากขวัญข้าวคลินิกมอบสายสะพายครับ ซึ่งในส่วนของขวัญข้าวคลินิกนะครับได้ให้พื้นที่แล้วก็ให้ความสะดวกในการให้ผู้เข้าประกวดของเรานั้นได้ทำกิจกรรมในวันเก็บตัวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ มอบรางวัลสายสะพายนะครับให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข2เบนซ์กับรางวัล photogenic ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงขวัญชนกอังสุปโชติจากขวัญข้าวคลินิกครับ และรางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลนางงามมิตรภาพครับรางวัลนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5ครับซอทองครับ กับรางวัลนางงามมิตรภาพครับในโอกาสนี้ขอเชิญผู้แทนจากร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บมอบสายสะพายครับ ครับผมขอเชิญทางทีมงานครับมอบสายสะพายครับ ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บครับในการสนับสนุนรางวัลพิเศษในครั้งนี้ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข5ซอทองด้วยครับสำหรับรางวัลนี้ รางวัลของเรายังมีอีกนะครับต่อกันเลยนะฮะ สำหรับรางวัล Best in Swimsuit ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ไหนครับ หมายเลขอะไรนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข4ครับตั๊ก ในโอกาสนี้ครับขอเชิญ คุณหญิงสุคนธาจันขาวมิสแกรนด์พิษณุโลก 2020 เป็นผู้มอบสายสะพายครับ และนี่คือหมายเลข 4 ตั๊กครับรางวัล Best in Swimsuit ในวันนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการเก็บตัวแล้วก็จัดการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านสามารถรับชมได้ผ่านทาง มิสแกรนด์พิษณุโลกนะครับในรายการเรียลลิตี้เราจะมีแบ่งเป็นแต่ละ EP ครับ ขอบคุณนะครับคุณหญิงสุคนธาจันขาวมิสแกรนด์พิษณุโลก 2020 ครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับตั๊กด้วยครับ และอีกหนึ่งรางวัลครับสำหรับรางวัลพิเศษในวันนี้ครับรางวัล Popular Vote ครับ จากสติกเกอร์ที่ทุกท่านได้รับนะครับแล้วก็นำไปติดที่ภาพ backdrop ที่หน้างานนะครับรางวัลนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข อะไรดีครับ หมายเลขไหนครับกับรางวัลนี้ Popular Vote ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข1ครับเชิญนัทครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณกนกนาฏลิขิตไพวันผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์พิษณุโลกครับได้มอบสายสะพายครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพีดีโฟกด้วยนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆรางวัลด้วยครับ วันนี้นะฮะได้รางวัลพิเศษกันทุกรางวัลเลยนะครับต้องขอขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนของการประกวดมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับ ทุกท่านครับในช่วงนี้ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยและแฟนๆนางงามรอคอยครับเป็นยังไงกันบ้างขอเสียงเชียร์หน่อยครับ เราจะทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะได้ตำแหน่งมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับ ก่อนอื่นเลยขอเชิญทั้ง 3 คนสุดท้ายที่กลางเวทีครับ เอาละครับช่วงเวลาของความตื่นเต้นฮะ อีกสักครู่นึงนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวด Miss Grand Thailand 2024 ทุกท่านครับ แฟนๆนางงามที่รับชมผ่านทาง YouTube Grand TV คอมเมนต์เชียร์เลยนะครับว่าใครจะครองมงกุฎมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับขอเสียงเชียร์หน่อยครับ รางวัลแรกที่ผมจะประกาศนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข รองอันดับ2ครับขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวด หมายเลข3ครับ ขออภัยครับผมเดี๋ยวขออภัยนะครับ หมายเลข2ครับเบนซ์ยลดาวัจนะครับ ขออภัยครับขออภัยครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเชิญคุณหญิงสุคนธาจันขาวมิสแกรนด์พิษณุโลก 2020 ครับได้มอบรางวัลครับ สำหรับรางวัลนี้นะครับรองอันดับ2มิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข2ครับเบนซ์ยลดาวัจนะครับ เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณครับคุณหญิงสุคนธาจันขาวครับสำหรับมอบรางวัลนี้ครับ ครับช่วงเวลานี้นะครับขอเชิญ2คนสุดท้ายตรงกลางเวทีครับ เอาละครับช่วงเวลา แห่งความตื่นเต้นมาถึงแล้วนะครับ ใครที่จะได้รางวัลมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ชื่อที่ผมประกาศต่อไปนี้ จะคือผู้ที่ได้รับรางวัลมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับแน่นอนเธอจะดำรงตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 อย่างแน่นอนครับ และมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข 4 ครับตั๊กชุติมนต์สังสี และแน่นอนครับรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 ครับเป็นของหมายเลข 3 ครีมชาติดายาวิชัยขอเสียงปรบมือให้กับครีมหน่อยครับ เดี๋ยวในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตมอบรางวัลนะครับให้กับรองอันดับหนึ่งก่อนครับในโอกาสนี้ขอเชิญพีดีส้มครับคุณกนกนาถ